ไร้สาระว่ะแต่งเรื่องบ้าอะไรของแกเนี่ย
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะมอน
ใช่นิสัยไม่ดีเลยนะพูดออกมาได้ยังไงอ่ะพอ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 เลยทุกคนอย่าทะเลาะกันได้ไหมไม่อย่างนั้นนะครูจะหักคะแนนทุกคงเลยหักเลยครับครูแต่ครูอ่ะต้องหักคะแนนในมอนด้วยเพราะเล่าเรื่องโกหกไม่เราไปโกหกอะไรเราพูดเรื่องจริงนะแกจะบ้าหรือเปล่าวันเนี้ยเขาให้มารายงานหน้าชั้นเรียนหัวข้ออนาคตของฉันแล้วแกมาเล่าเรื่องซุปเปอร์ฮีโร่ปัญญาอ่อนเนี่ยนะ
พอได้แล้ว
และที่สำคัญเลยนะใครๆเขาก็รู้กันว่าแกอ่ะไม่มีพ่อแกกล้าแต่งเรื่องแบบนี้ได้ไงวะนี่มันจะมากเกินไปแล้วนะเรามีพ่อนะเว้ยแต่พ่อเราอ่ะเขาแค่ไปทำงานพ่อแกมีเหรอไปทำงานเหรอไปทำงานนานจังเลยเนาะนานจนไม่ได้กลับมาดูแลลูกตัวเองเลยวะนี่นายมอนพอได้แล้วนะเราเนี่ยเดี๋ยวพอหมดคาบอ่ะไปเจอครูที่ห้องพักครูด้วยอ้าวลูกม่อนให้นั่งที่ก่อนไปลูกนะ ไม่เป็นไรนะ
อืม
เฮ้ย ลูกไม่มีพ่อ
ใจเย็นๆก่อนนะเดี๋ยวก็หมดคาบเรียนแล้ว
สักวันนะเราจะเป็นฮีโร่ให้ได้